วู้ห่างเหินกับเสียงผมไปนานมาก วันนี้ก็มาอยู่ในเกม อะไรก็ไม่รู้ วันนี้เป็นเกมหุ่นยนต์คล้ายๆกันดั้มนะครับ เราก็จะมาเล่นเลย free mission นะครับ แล้วก็ premium attack อะไรไม่รู้ กดกดเริ่มไปเถอะ อ่า อันนี้ก็คือที่เปลี่ยนอาวุธนะฮะ ก็มีสี่แถบมาตรฐาน อันนี้ผมเลือกต่อยมา ตรงนี้คือกระโดดนะฮะ เจ็ด <coughs> ส่วนนี้ก็ยิงโง่ๆนะ ข้ามไปเถอะ แท้เดเบรเต เอาล่ะ mission complete เฮ้ยอยู่ดีๆ นี่ครับ <coughs> นี่สกอร์สูงซะด้วย เอ๊ะ เวลาชนะก็จะได้ของมาด้วยฮะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ กดกดไปเถอะ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้เขา ว่ามันคืออะไร เกมนี้ก็มีโฆษณาอยู่นะฮะ ผมแต่เป็นโฆษณาแบบลิงก์ Google ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ของหนา แล้วก็ข้ามไปด่านสองเลย อืม เปลี่ยน ใช้อะไร cannon ไป แร่ <coughs> แล้วก็ยิงโง่ๆ ปิ้วปิ้วปิ้วตายซะ การต่อสู้โง่ๆคงไม่มีใครต้องจำเป็นต้องดูหรอกครับ ข้ามไปซะ เฮ้อปิ้ว อ้าวชนะแบบงงๆเฉย อะไรกันนี่พระเจ้าช่วย สับสนมาก ไปมาต่อด่านที่สามเลย อะไร Target Big Two มันเหมือนอะไรไม่รู้ ได้อาวุธใหม่ ว้าวว้าวสะใจสุดๆไปเลย ว้าวว้าว ว้าวว้าวปิ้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 วสะใจมาก อยู่ดีๆมาเจอบอสเฉย ปิ้ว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 สนุกเกิน ปิ้ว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 ว้าว เฮ้ย อะไร เฮ้ย ไอแดง ถ้าผมเป็นไอเขียวนี่ผมจะอันนี้เลยเฮ้ยสู้ไงวะ สู้ไม่เป็นด้วย ปิ้ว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 ยิงไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีมีตายด้วย เฮ้ย เฮ้ย ลูกน้องมันเยอะว่ะ ปิ้ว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 เฮ้ย มันพุ่งมาแล้ว หลบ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 ไงทำไม่เป็น แค่นอนปิ้วระยะนี้เลย เอ้าระเบิดหมด ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วปิ้วมันมีดาบอะอยากได้ ปิ้ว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 เอ้ยผมว่าชนะมันน่าจะได้แน่เฮ้ยเลือดเยอะปิ้ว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  <laughs> กูแตก ช่วยกูด้วย